สวัสดีครับ คิดถึงไหมครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พี่เอ๋ยน้องเอ๋ยจำได้หรือเปล่า จากกันวันนั้นจนถึงวันนี้เก้าเดือนเกือบปีที่ทนเศร้าทั้งเย็นและเช้ากล้ำกลืน เอารูปเสื้อแดงที่เคยถ่ายไว้ มาดูที่ไรหัวใจ สะอื้น ท่านเป็นแรงใจอยู่เบื้องหลัง มันซึ้งใจจังแม่ขวัญยืนเหมือนตายแล้วฟื้นยืนขึ้นมาใหม่ โธ่เรือนจำกรุงเทพมันเจ็บต้องจำพวกคนใจดำมันจ้องทำลาย มันจับเสื้อแดงทุกแห่งหนข้อหาว่าโจรก่อการร้ายบางถูกฆ่าตายหาศพไม่เจอ โปรดช่วยกันก่อนขอวอนพี่น้อง อย่าให้มัวมองพระน้องนะ ผมรักเสื้อแดงยังสุดซึ้งแล้วท่านคิดถึงบ้างไหมเออส่วนผมนี่เพ้อ คิดถึงเสื้อแดง
คิดถึงจริงๆครับพี่น้องครับ เอาขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย โอ้ มีแดนเซอร์ด้วย
โธ่เรือนจำกรุงเทพมันเจ็บต้องจำพวกคนใจดำมันจ้องทำลาย มันจับเสื้อแดงทุกแห่งหนข้อหาว่าโจรก่อการร้ายบางถูกฆ่าตายหาศพไม่เจอ โปรดช่วยกันก่อนขอวอนพี่น้อง อย่าให้มัวมองเพราะน้องนะ ผมรักเสื้อแดงยังสุดซึ้งแล้วท่านคิดถึงบ้างไหมเออส่วนผมนี่เพ้อ คิดถึงอย่างแรง
ขอบพระคุณมากครับ คุณหนูฝากไม้และก็ดอกกุหลาบสวยๆลงไปด้วย พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อคืนผมอยู่จังหวัดน่าน ลงเครื่องมาตอนหกโมงก็ไปสระบุรีเสาให้แล้วก็ตีมาที่นี่พรุ่งนี้ก็จะเป็นนครราชสีมา แล้วก็จะไปที่พัทลุง แล้วก็มานครศรีธรรมราชตั้งแต่ออกจากคุกมาไม่เคยอยู่บ้านเลยพี่น้องที่เคารพ พบปะพ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนจังหวัดน่านแน่นมาก วันนี้นครนายกแข็งแกร่ง เห็นธงมาปักแล้วขนลุก นี่คือเป็นสัญญาณบอกว่าต่อไปนี้การต่อสู้ระหว่างเสื้อแดงกับอำนาจที่ไม่มีความเป็นธรรมอำนาจอยุติธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะสู้กันแบบชนิดที่นะตาต่อตาฟันต่อฟันห้ำหั่นกันระหว่างอาธรรมกับธรรมะพวกเรานี่แหละครับ ปราชญ์ของโลกเคยพูดไว้ว่า ประชาชน จะทุกข์ยากลำบากยากเข็นเหตุผลด้วยสองประการ ประชาชนที่ตกยากลำบากยากแค้น มีความทุกข์ระทมเพราะหนึ่ง ประชาชนเกิดทักษิณยังนั่งอยู่ในหัวใจของพี่น้องมาเป็นเวลาช้านานอย่างไม่ลืมเลือนและจะต้องนั่งอยู่ตลอดไปเพราะท่านดีเหลือเกินและสร้างผลงานไว้อย่างมากมายใช่ไหมครับพี่น้อง แต่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ดีแต่พูดไอ้หน้ารอ เดินทางไปไหนต้องใช้รปภถึง สองพัน คน สองสามร้อยคน เพราะลงพื้นที่ไม่ได้คนเกลียดทั้งประเทศไอ้ทุเรศที่สุดคือผู้นำประเทศไทยปัจจุบันนี้เนี่ยครับ ผลงาน ไม่มี ดีแต่พูด ไปปาฐกถา เจอคนต่อต้าน ผู้หญิงยกป้ายบอกดีแต่พูดดีแต่พูดแทนที่จะกลับไปส่องกระจกดูเงาหัวตัวเอง ว่าตัวเองโดนประชาชนไล่ในฐานะเป็นผู้นำควรจะพิจารณาว่าตัวเองเลวหรือดีขนาดไหนกลับไม่ดูไม่พิจารณากลับไปโทษผู้หญิงที่ยกป้ายว่าคนเสื้อแดงส่งมาทำลายกระบวนการของพรรคประชาธิปัตย์ดูความทุเรศปัญญาอ่อนของอภิสิทธิ์นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ เมื่อรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหรือว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์ แสดงความงี่เง่าปัญญาอ่อนไร้วุฒิภาวะอย่างนี้ก็หมายถึงคนที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนครนายกผมว่าไม่น่ามี ถ้ามีก็โง่เท่าธรรมดา ปัญหาเศรษฐกิจแก้ไม่ได้ ยกตัวอย่างให้ง่ายๆสามสิบบาทรักษาทุกโรคของนายกทักษิณเขาทำมาดีๆ ป่วยเล็กป่วยใหญ่ใช้สามสิบบาทรักษาทุกโรคหาย ผ่าหัวใจสองแสนใช้สามสิบบาทหาย เป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ใช้สามสิบบาทหายแต่ของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลัวว่าจะไม่ได้หน้าก็ยกเลิกสามสิบบาทใช้บัตรประชาชนรักษาทุกโรคพี่น้องลองใช้บัตรและเข้าโรงพยาบาลเลยครับ ถ้าได้รับการรักษาผมให้เตะตูดตั้งแต่นครนายกถึงกรุงเทพแล้ว ไม่มีครับโดนไล่ตะเพิดด้วยซ้ำ เรียนฟรีสิบห้าปี ของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พี่น้องมีลูกเรียนมหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหกและเรียนปวชไหม เรียนฟรีจริงไหม ไม่มีฟรีครับ มัธยมต้นหนึ่งสองสาม มัธยมปลายสี่ห้าหกถ้าจ่ายต่ำกว่า สี่พัน บาทเนี่ยผมไม่เตะตูดเลยนี่เรียนฟรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เรียนปวชต้องมี แปดพัน เก้าพัน หมื่น นี่เรียนฟรีสิบห้าปีไอ้ขี้โม้ แต่ของท่านนายกทักษิณฟรีเป็นฟรี เรียนฟรีก็คือเป็นฟรีครับ เขาจำนำราคาสินค้าเกษตรอยู่ดีๆ การจำนำหมายความว่าถ้าตั้งรัฐ ตั้งราคาไว้หมื่นห้าต้องจำนำหมื่นห้า ตั้งราคาไว้หมื่นจำนำหมื่น นายกทักษิณทำไว้ดีๆ มันมายกเลิกกลายจากจำนำเป็นประกันราคา ตั้งไว้หมื่น ประกันได้แปดพัน หกพัน สี่พันห้าอย่างเงี้ยเกษตรกรจะทำยังไง ของดีๆที่เขาทำไว้มึงยกเลิกหมดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมึงทำเล็บไม่ได้ดีอย่างเขาไอ้งี่เง่า การช่วยเหลือประชาชน ต้องทันท่วงทีเหมือนนายกทักษิณ สึนามิเกิดพังงากระบี่ภูเก็ต เกิดวันนี้พรุ่งนี้ช่วยเกิดพรุ่งนี้มะรืนนี้ช่วยช่วยทันท่วงทีเยียวยาได้ทันท่วงที อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ท่วมปีห้าสองมาช่วยห้าสามช่วยท่วมปีห้าสามช่วยปีห้าสี่แถมช่วยยังไม่ได้ด้วยช่วยไม่ครบช่วยไม่ได้เต็มที่อย่างนี้เลยรัฐบาลเขาเรียกว่ารัฐบาลอัปรีจังไรไงครับ นายกทักษิณคิดนโยบาย มาจากดูไบ ประกาศผ่านวิดีโอลิงก์ มาที่ศูนย์ธรรมศาสตร์ เช่น สินค้าเกษตร หมื่นห้าถึงสองหมื่น มีบัตรเครดิตของเกษตรกรชาวนา ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาท นี่แค่โบเบาะเล่นเล่นนิ่มนิ่มพรรคประชาธิปัตย์ตกใจเกือบตาย และมีหน้าด้านออกมาบอกว่าทักษิณลอกเลียนพรรคประชาธิปัตย์โอ้ยไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยใครจะไปลอกเลียนมึง เพราะของคุณทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่เมียเพื่อนมึงจะเอาเลยอ่ะ แล้วใครจะไปลอกเลียนอ่ะ ปัญญาอ่อนผมอยู่สุราษฎร์ธานีบ้านเดียวกับไอ้ขวานฟ้าหน้าดำ สร้างแต่ความอัปยศอดสู เวลานี้คนสุราษฎร์เกลียดสุเทพเทือกสุบรรณทั้งจังหวัด ผมเวลานี้ ไม่กล้าอยู่สุราษฎร์ครับกลัวคนด่าไปปราศัยเหนือไปปราศัยใต้อีสาน คนเขาฝากถามว่าเอ๊ะทำไมคนใต้ถึงควายขนาดนี้เลือกพรรคประชาธิปัตย์ทำไม เขาบอกว่าคนใต้ดีทุกอย่างฉลาดเฉลียว เรียนศึกษาสูง การงานดีแต่โง่อยู่อย่างเดียวต้องเลือกพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้แทนนี่แหละครับผมอายครับ เลยย้ายจากสุราษฎร์ธานีมาอยู่นนทบุรีดีผมย้ายทันแต่ผมย้ายช้าอายยิ่งกว่านี้ครับ นี่ย้ายเร็วหน่อย ผมมั่นใจว่านครนายกคงจะไม่มีคนโง่เง่างี่เง่าไปเลือกประชาธิปัตย์หรือเลือกชาญชัยอิสระเสรีอะไรนั่นแหละใช่ไหมครับพี่น้อง ไม่มีใครเขางี่เง่าแล้ว ใครเลือกก็บ้าแล้ว กำนันผู้ใหญ่บ้านก็เหมือนกัน ได้ข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยสั่งผู้ว่านายอำเภอเรียกไปเตรียม เรียกไปคุยบอกให้เลือกภูมิใจไทยภูมิใจไทยท่านจะภูมิใจตายกับพวกเขาเหรอกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็น่าเห็นใจครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยน่าเห็นใจมาก โดนบีบ นายอำเภอก็บีบกำนัน บีบผู้ใหญ่บ้านให้เลือกภูมิใจไทยเมียเสื้อแดงก็บีบกำนันบอกให้เลือกเพื่อไทยกำนันเนี่ยแย่ผู้ใหญ่บ้านก็แย่ไม่รู้จะเลือกเมียหรือเลือกเจ้านายดี แต่ผมว่าควรจะเลือกเมียนะครับเพราะเมียนอนกันทุกคืนเพื่อแล้วเมียท่านนะเสื้อแดงเท่านั้นแหละกำนันผู้ใหญ่บ้านเอ๋ย เวลานี้มันใช้ทุกขบวนการครับ นายอำเภอโดนผู้ว่าบีบ ผู้ว่าเป็นของใครของพรรคภูมิใจไทยเขา เพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยดูแล กระทรวงมหาดไทย มหาดไทยดูแลอปทองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ดูแลกรมการปกครอง สั่งมาเป็นตับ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 ระยะ และมีการบล็อก เอาเงินลงไป เงินโกงนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นกำนันผู้ใหญ่บ้านสงสารเมตตาชาวบ้านนะครับ อย่าเห็นแก่ตำแหน่ง อย่าเห็นแก่ตำแหน่งตัวเองว่ากูเป็นกำนันเดี๋ยวผู้ใหญ่บีบอย่าลืมว่ากำนันเนี่ยเลือกมาจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลือกมาจากชาวบ้านเพราะฉะนั้น ไหนอำเภอปลดเดี๋ยวชาวบ้านก็เลือกใหม่จะไปกลัวอะไรกันนายอำเภอล่ะ หัดคิดให้เป็นบ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าเอาประชาชนบ้างเถอะเขาแย่แล้วเขาลำบากแล้ว อย่าคิดว่าเดี๋ยวกูจะต้องโดนปลดกูจะต้องโดนปลดแสดงว่าท่านไม่ได้รักประชาชนท่านรักตัวเองใช่หรือไม่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ไอ้พรรคภูมิใจตายเนี่ยท่านก็รู้อยู่ ว่าไอ้พรรคนี้มันทรยศ นโยบายดีๆเนี่ยเพราะท่านนายกทักษิณประกาศตุ้มไปไงกระแสตีกลับ ตีกลับยังไง เพื่อไทยชนะทุกเขตเกือบทุกจังหวัดยกเว้นภาคใต้ไอ้หน้าโง่อยู่นั่นแหละ เหนือยกภาคอีสานยกภาคภาคกลางยกภาค ยังมีบ้างจะแบ่งให้บรรหารก็ช่างหัวสุพรรณบุรี ชัยนาทก็เป็นของเราอยู่แล้ว นครนายกต้องเป็นของเรา เมื่อกระแสตีกลับเพราะคำนวณคร่าวๆเพื่อไทยมักจะได้คิดว่าสองร้อยเจ็ดสิบขึ้นตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้แน่นอน ก็เกิดกระบวนการทำลายล้าง เขาเรียกว่าเตะตัดขาพรรคเพื่อไทยโดย วันนี้ออกหมายค้น วิทยุชุมชนนนทบุรีปทุมสมุทรปราการ ข่าวไปตรวจค้น ยึดเครื่องส่ง ผมก็ถามกลับว่ามึงใช้อำนาจกฎหมายบทไหนมายึดของเขานอกจากปล้น พรุ่งนี้มะรืนนี้ จะมีออกหมายค้น บ้านแกนนำทั้งหลาย เลมโบ้พายัพ jeng ดอกจิกจตุพรณัฐวุฒิแล้วจะยัดข้อหาขบวนการล้มเจ้าแล้วจับพวกเราไปขังไว้ นี่คือแผนเขา เพื่อทำลายขบวนการเสื้อแดงให้เสร็จ สิ้นไม่มีแกนนำเอาเข้าคุกถอนประกัน จับได้จับทำร้ายร่างกายพายัพปันเกตเดินทางจากขอนแก่นเมื่อคืนนี้โดนเฟี้ยงด้วยขวดลิโพเข้ากระจกหน้าแตก มีการทำลายหลักกันขนาดนั้น ดักอุ้ม แกนนำแต่ไม่ต้องห่วงครับแกนนำไม่อยู่ไม่เป็นไรพี่น้องมีธงประจำจังหวัดประจำอำเภอแล้วสามารถเดินหน้าเต็มที่ไม่ต้องเกรงเกรงและไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้น สร้างความชอบธรรมต่อไป ก็เกิดกระบวนการทำลายล้างเพื่อเตะตัดขาคนเสื้อแดงและขณะเดียวกันก็ตัดขาพรรคเพื่อไทยไปในตัว เพื่อไม่ให้ได้สส มาก เพื่อไม่ให้แจ้งเกิด และไม่ให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เพราะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนื่องจากว่าชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย อำมาตย์เดือดร้อน กองทัพเดือดร้อนเพราะว่าโกงไว้เยอะ กองทัพโกง กองทัพบกกองทัพอากาศและกองทัพเรือโกงเปอร์เซ็นต์จากการสั่งซื้ออาวุธ นี่มันกลัวที่สุดครับที่มันเรื่องออกมาตบเท้าไงครับพี่น้องครับ ผมจะบอกให้นะ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจำเป็นต้องมีการตรวจสอบอย่างใหญ่หลวงว่าเรือดำน้ำมึงโกงไปเท่าไหร่ รถเกราะล้อยางจากยูเครนโกงไปเท่าไหร่ ไอ้เครื่องตรวจระเบิด จี พี สองร้อย ที่ว่าไม้ตรวจผีป่าช้านั่นแหละครับโกงไปเท่าไหร่ เรือเหาะโกงไปเท่าไหร่ กองทัพอากาศ เครื่องบินกรีนเฮฟเพนมึงโกงไปเท่าไหร่ งบลับ โกงไปเท่าไหร่ งบสช ที่แจ้งไม่ได้อีกหกพันล้านมึงโกงไปเท่าไหร่ภาคใต้ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านมึงโกงไปเท่าไหร่ยังปราบ โจรก่อการร้ายภาคใต้ยังไม่เสร็จ ผู้ก่อความไม่สงบยังไม่เรียบร้อยแต่ใช้เงินไปแล้ว หนึ่งจุดสี่ แสนล้านมึงจะทำยังไง นี่คือกองทัพมันกลัวครับ เพราะฉะนั้นจึงพยายามทุกวิธีทางที่จะสกัดกั้นพรรคเพื่อไทยไม่ให้เป็นรัฐบาลพี่น้องยอมไหมครับ เมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องรู้ที่มาที่ไป ถ้านักศึกษาปริญญาโทเขาบอกว่าเป็นมาเป็นอยู่และก็เป็นไป เป็นมาเป็นยังไงมันเป็นเหตุนี้ปัจจุบันเป็นอย่างนี้และปัจจุบันข้างหน้าเป็นอย่างไร วิธีแก้ก็คือว่า พี่น้องคนเสื้อแดงอย่าสยบยอม ต่ออำนาจรัฐที่มันจะใช้ทุกเครื่องมือ ใช้ศาลทหารองค์กรอิสระและการกล่าวหาว่าคนเสื้อแดงเป็นพวกล้มเจ้า กล่าวหา อีสานเหนือมันเอากองกำลังกอรมนลงไปฝังทุกหมู่บ้าน ลงไปฝังที่น่านผมกลับมามีคนเล่าผมฟังทหารลงไปอยู่เต็มพื้นที่ ลำพูนเชียงใหม่เชียงรายอยู่เต็มหมด แล้วเข้าไปในหมู่บ้านและบอกพี่น้อง ต่างๆว่าอย่าเลือกเพื่อไทยนะพวกนี้พวกล้มเจ้าอย่าเลือกเพื่อไทยนะพวกนี้พวกล้มเจ้าพยายามสร้างกระแสอย่างนี้ เขาเรียกว่ามีการใส่ร้ายป้ายสีว่าคนแสดงล้มเจ้าผมบอกว่าล้มเจ้าที่ไหนคนแสดงไม่เคยล้มเจ้าอย่างมากก็ล้มเจ้ามือหวยเถื่อนนี่แหละเว้ย ไม่มีนะครับ เป็นการกล่าวร้ายป้ายสีสมัยปีหนึ่งหกปีหนึ่งเก้าที่กล่าวหานักศึกษาในธรรมศาสตร์ว่าเป็นคอมมิวนิสต์นั่นแหละแบบเดียวกันแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มันโลกไซเบอร์ โลกอินเทอร์เน็ตโลกสื่อสารมวลชน ใส่ร้ายไม่ได้ง่ายๆหรอกไอ้ประยุทธ์เอ๋ยอภิสิทธิ์เอ๋ยและสุเทพเอ๋ยไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิดคนเขาไม่เชื่อน้ำยาอย่างมึง ว่าคนแสดงล้มเจ้าเป็นไปไม่ได้ เราประกาศอยู่เปล่าๆเราต่อสู้ตั้งแต่เปรมลงมาไม่เกี่ยว คิดดูนะครับตั้งข้อหาพวกเราแบบไร้สาระ พวกนักกฎหมายต่างๆงงไปไกลตาแตก ยืนใกล้จตุพรก็ผิดด้วยพี่น้องครับ ผมจะบ้าตาย จตุพรพรหมพันธ์พูดว่า เจ็บใจจริงๆทหารหน่วยไหนออกไปยิงประชาชนยังไม่เจ็บใจเท่ากับทหารสองหน่วยคือหน่วยนั้นกับหน่วยนี้ ถ้าทหารสองหน่วยนี้มายิงทำให้คนมีความรู้สึกได้ว่าเป็นกระสุนอย่างนี้อย่างนี้ โดนฟ้องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และคนยืนข้างโดนด้วยครับ ผมก็ยืนอยู่ก็โดน ข้อหายืนใกล้จตุพร แล้วเรื่องน่าขันกว่านั้นครับ จตุพรพูดหนึ่งทุ่ม พูดเสร็จเอาสองทุ่ม สมชายไพบูลย์ขึ้นเครื่องมาจากเชียงใหม่วันเดียวกันนะครับขณะที่จตุพรพูดสมชายไพบูลย์ขึ้นเครื่องตอนหนึ่งทุ่ม มาลงดอนมาลงดอนเมืองสองทุ่ม จตุพรพูดเสร็จพอดี สมชายกลับบ้านไปแต่งตัวใหม่กลับมาถึงเวทีสี่ทุ่มสมชายโดนด้วย ในฐานะขี่เครื่องบิน พร้อมกับจตุพรพูด มันพยาอ่อนครับ จำได้โดนด้วยอาจารย์ธิดานั่งอยู่ในเต็นท์ก็โดน โดนหมด ขำไหมครับ ผมโดนอีกคดีหนึ่ง ข้อหากอดแลมโบ้อีสาน ผมโดนสองครับ แลมโบ้จุดธูปขึ้นมากำเบ้อเร่อเลยบอกว่า ไอ้อีคนไหนที่ฆ่าประชาชนคนเสื้อแดงขอชิบหายตายโหงทั้งครอบครัว ให้มันมีอันเป็นไปแลมโบ้มันแช่ง ทาลิศฟ้องหาว่าแลมโบ้หมิ่นเบื้องสูง ฉันผมไม่เคยพูดสักคำว่าใครว่าไอ้อีคนไหนทหารคนไหนอ่ะยิง โดนครับไอ้ผมเห็นว่าแลมโบ้ พูดดีทีวีกำลังจับผมอยากจะออกกล้องบ้าง ปรีไปชูมือแลมโบ้กอดแลมโบ้โดนด้วยครับข้อหากอดแลมโบ้ มันจังไรจริงๆประเทศนี้ผมว่าไอ้ทาลิศเนี่ยมันขำจริงๆเลยมันตลกนะ นี่ถ้าผมตั้งทีมตลกเหมือนสมัยก่อนผมต้องเอามาเข้าทีมแน่เลย เอามาเล่นผมว่าน่าขำนะเพราะตลกเวลาทีมเล่นทีมมันมีห้าตัวหรือสี่ตัวมีตัวปูตัวดูตัวดิ้นและมีตัวฉลาดอีกตัวหนึ่งตัวโง่ ทาลิศต้องรับบทตัวนี้ครับคือตัวโง่เหมือนสัญญาไอ้สายันของเด๋อดอกสะเดาอะและแต่ ว่าทาลิศบทนี้น่าจะสวยนะ แกอะไรของแกปัญญาอ่อนมากเลย นี่จะถอนประกันพวกผม จะไม่มีปัญหาครับ พี่น้องที่เคารพครับผมจึงบอกว่าวิธีการเดียวเท่านั้นที่จะแก้เผ็ดรัฐบาลชุดนี้ได้ คือเลือกเพื่อไทยมากๆจำไม่ขึ้นใจจดใส่บัญชีนางหมาหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ พี่น้องอย่าให้เข้าพื้นที่ สองพรรคภูมิใจไทย อย่าเข้าพื้นที่ ถ้าเข้าพื้นที่พี่น้องถามเลย คุณเป็นรัฐบาลใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ แล้วตอนประชาชนคนนครนายกเสื้อแดงที่ไปต่อสู้ โดนยิงบาดเจ็บล้มตายติดคุกติดตารางมึงไปมุดหัวอยู่ที่ไหนไอ้ชาญชัยไอ้เสนารักษ์ ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล และพรรคของภูมิใจไทยก็ถามเรามึงไปมุดหัวอยู่ที่ไหน ที่พวกกูตายมึงไม่รู้ดำดูดีจิตวิญญาณนักการเมืองอยู่ที่ไหนไหนบอกว่าเป็นตัวแทนของมวลชน และตอนนี้จะมาหาเสียงมาขอคะแนนขอโทษนะส้นตีนนะครับบอกเลย ย้ายเข้าพื้นที่ครับสสเหล่านี้ ไม่มีสัญญาไม่มีวิญญาณของนักการเมืองมีแต่ผลประโยชน์ งานบวชอย่าเชิญ งานแต่งงานอย่าให้มันไปงานศพอย่าให้ไปนั่งเสนอหน้าทอดผ้าบังสุกุล อย่าให้ไป ดูกรุงศรีวิไลนะครับ อยู่พรรคพลังประชาชนดีๆพรรคเพื่อไทยดีๆขายตัวให้พรรคภูมิใจไทย เขาว่าสี่สิบล้านนะเขาว่าว่าอย่างนี้ไม่จริงเปล่านะ เวลานี้ไม่กล้าลงพื้นที่ครับไปงานศพไปทอดผ้าเขาเพี้ยงเลยรองเท้าหัวล้านเกือบแตกกับกรุงศรีวิไลอ่ะ คิดดูเลยครับ สมน้ำหน้า นักการเมืองแบบนี้นะไม่มีวิญญาณเป็นนักการเมืองครับเห็นแต่ผลประโยชน์ เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอาจารย์ชินวัตรและผมพยายามเช็คว่าจตุพรกำลังมาที่จริงจตุพรต้องมานี้แต่หัวค่ำบังเอิญต้องแถลงข่าว กับ ผู้สื่อข่าวต่างประเทศเราอาศัยสื่อไทย บ้าง แต่ว่าได้ไม่มากเพราะโดนบล็อกจากรัฐบาลน่าสงสารแต่สื่อต่างประเทศไม่มีใครบล็อกได้อภิสิทธิ์ก็บล็อกไม่ได้ไอ้สาธิตวงศ์นุเตยก็บล็อกไม่ได้องค์อาจก็บล็อกไม่ได้ไอ้สุเทพมึงก็บล็อกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องใช้สื่อต่างประเทศบอกฟ้อง พี่น้องชาวโลกให้รู้ว่าคนเสื้อแดงโดนรังแกจากพรรคร่วมรัฐบาลและพรรครัฐบาล เพราะฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปใครที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลอย่าให้เข้าพื้นที่ อย่าให้มาร่วมกิจกรรม เราเดินหน้าผลักดันสสพรรคเพื่อไทยทุกเขตให้เป็นผู้แทนให้ได้ จะได้เป็นพรรครัฐบาลพรรคเดียวไม่ข้องเกี่ยวกับหมาตัวไหนอีกแล้ว ไม่ต้องไปสนใจพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนารวมใจชาติพัฒนากิจสังคมเพื่อแผ่นดินมาตุภูมิพรรคเหล่านี้คือพรรคฆ่าประชาชน รวมหัว การฆ่าประชาชนเราไม่ยอมต่อไปนี้พี่น้องต้องเอากันอย่างนี้ครับ เลือกตั้งถ้ามีการเลือกตั้งกันได้ ถ้าไม่มาปฏิวัติกันก่อนและผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยการปฏิวัติรัฐประหารมาสิบยี่สิบกว่าครั้งตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้า การปฏิวัติทุกครั้งต้องยึดอำนาจรัฐบาล จับนายกรัฐมนตรีไปขังหรือไล่ออกนอกประเทศเขาทำกันอย่างนั้น แต่การปฏิวัติครั้งนี้ จะยึดอำนาจคนเสื้อแดง แทนที่จะปฏิวัติและจับอภิสิทธิ์จับสุเทพน้อยแน่จะจับจตุพรณัฐวุฒิเจ๋งดอกจิกแกนนำมันมึงปฏิวัติภาษาอะไรเนี่ย นึกไม่ออกเลยทฤษฎีไหนเปิดตำราก็ไม่มีครับ อำนาจเราก็ไม่มีโกงเราก็ไม่เคยไปโกงใคร ทุจริตตรงไหนก็ไม่มี หมิ่นเบื้องสูงก็ไม่เคยบินมีแต่มึงใส่ร้ายพวกกูเท่านั้น พี่น้องช่วยกันนะครับ พรรคเพื่อไทยทุกเขตสสทุกคนจะเป็นเพื่อไทยต้องช่วยกัน แค่นี้เสียงไม่พอต้องช่วยกันมีญาติบอกญาติมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีผัวบอกผัวมีเมียบอกเมียมีชู้บอกชู้ไอ้ช่วยกัน ช่วยกันถูกไม้ถูกมือและเราจะได้สสพรรคเพื่อไทยและมาเป็นรัฐบาลและนำท่านนายกทักษิณกลับมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องกับพี่น้องขอบคุณครับพี่น้องครับ
อ่าตบมือดังๆยาวนานให้กับเจ๋งดอกจิกครับ ขอเช็คเสียงให้หน่อยครับนปชนปช ใช้ใช้ได้ยังใช้ได้หนักแน่น อ่ายังข้าวต้มนะครับข้าวต้มร้านหน้ายังมีจัดออกมาเรื่อยๆนะครับอ่าหิวไปทานได้นะครับเก้าอี้ยังมีให้นั่งนะครับอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะครับกลับพร้อมกัน มาด้วยกันไปด้วยกันเราเลือกนครนายกด้วยกันนะครับ อ่าเป็นไงครับฟังแล้วผมฟังมาหลายอาจารย์ชักมันตาม แหมก็ขยับแข้งขยับขาตามมารู้สึกออกรถออกชาติจริงคุยพูดกันโอ้โห แหมแบบนี้ผมก็น่าต้องไปหัดพูดบางวันหน้าเอาไงเอากันวะอะไรเงี้ยนะ อ่าต่อไปนะครับผม